แสดงให้เห็นเลยว่าวัฒนธรรมไวน์ชั้นสูงของเขาเนี่ยซับซ้อนแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดมากจริง ๆ นอกจากเหยือกแล้วนะ ยังเจอพวกกระชอนเล็กๆ ด้วย เชื่อว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับกรองไวน์ก่อนเสิร์ฟนะครับ
กรองกากกรองตะกอนเพื่อให้ได้น้ำไวน์ใส
ครับผมเพื่อรสสัมผัสที่ดี
ๆ แล้วไวน์ที่เจอเป็นประเภทไหนคะ ไวน์แดงหรือไวน์ขาว
จากการตรวจสอบพบว่ามีทั้งสองแบบเลยครับ ทั้งไวน์แดงและไวน์ขาว
มีไวน์ขาวด้วย
ครับ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือการจัดวางตำแหน่งของเหยือกเหล่านี้ครับ คือเหยือกไวน์ขาวเนี่ยมักจะวางรวมๆกันไว้ทางด้านหนึ่งของห้องเก็บ ซึ่งสัมพันธ์กับทิศตะวันออก ส่วนไวน์แดงก็จะไปอยู่อีกด้านหนึ่งสัมพันธ์กับทิศตะวันตก
การวางตามทิศตะวันออกตะวันตกแบบนี้มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
มีครับ มีความหมายลึกซึ้งเลย เชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องวงจรชีวิต และก็การเดินทางของฟาโรห์ในโลกหลังความตาย เพื่อไปรวมกับเทพรา เทพแห่งดวงอาทิตย์นะครับ
อ๋อ เทพรา ดวงอาทิตย์ เกี่ยวกันยังไงคะ